มันคืออะไร
มันมีสองความหมาย
ปลดปล่อย อะไรนะ
มันมีสองความหมายพี่หอย
อ่ะ
ความหมายแรกคือ ปล่อยออกไป ปล่อยไปเที่ยวสักที
อ่า
อันเนี้ย บอกงานบอกผู้จัดการ
ครับ
ว่าปล่อยไปเที่ยว สองคือ เป็นคนในทริปบอกเฟยว่าปล่อยออกไปจากป่าสักที
เวลาไปเข้าป่ามันต้องไปนอนค้างไปอะไรไหม
เออ
ใช่พี่
หรือความลำบากแค่ไหน
มันก็แล้ว
กางเต็นท์เหรอ
แต่เทปครับ
อืม
แล้วแต่เทปแล้ว
ต่อไปคือคำว่าเดินป่า
จ้ะ
อืม
รายการปล่อยกูไปเป็นการตอบสนองตัวตนคุณอีกหนึ่งมุมไหม
ปล่อยกูไปชอบชื่อจังเลย
คือยังไงทำไมมันต้องปล่อยกูไปแล้วเข้าป่า
คือจุดเริ่มต้นมันคือเฟยกับโปรดิวเซอร์คนหนึ่งชื่อพี่ก้องครับซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการการเฟยนี่แหละ
อืม
แล้วก็วันนั้นก็ถ่ายรายการกันเสร็จแล้วเฟยอ่ะกับพี่ก้องอ่ะเคยเดินป่ามาด้วยกัน
อืม
แล้วก็พอเฟยทำงานเยอะๆมันทำงานต่อเนื่องถ่ายหนังถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลาได้กลับไปพี่
อืม อืม
แล้วเฟยก็เลยหันไปบอกพี่ก้องว่า เรากลับไปเดินกันป่ะ แบบตอนนี้เหนื่อยมากเลยว่ะ
อืม อืม
แบบรู้สึก
อืม
หมดแรงอะไรเงี้ยอยากจะไปเติมป่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็บอกมันมันก็บอกถ้าเฟยไปพี่ไป
อืม
เฟยก็เลยเริ่มชวนเพื่อนชวนเฟยก็ชวนไอ้ท็อป
อืม
ไอ้พี่ก้องชวนอูโน่แล้วก็ชวนคนต่อไปกันเรื่อยๆจนกลายเป็น
อืม
7-8 คน
อืม
แล้วก็จัดทริปไปกัน
อืม
แล้วก็ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเป็นรายการครับเพราะว่าเทปแรกยังไม่มีชื่อเลยพี่
อืม อืม
ก็ไปแล้วก็ถ่ายเลย
แต่คุณไปแล้วคุณก็ถ่ายไปเรื่อยๆกะถ่ายเล่นๆ
ใช่คือถ่ายแบบถ่ายเกิดอะไรขึ้นก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดเรื่องราวมากมายพอเอากลับมาตัดคลิป
อืม
ปล่อยไปมันก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมา
อืม
แล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของรายการปล่อยกูไป
อืมชื่อดีมากผมชอบมากเลยรู้เลยว่ามันความรู้สึกของคนที่ทำรายการนี้มันคืออะไร
ชอบพี่ มันมีสองความหมาย
ปลดปล่อย อะไรนะ
มันมีสองความหมายพี่หอย
อ่ะ
ความหมายแรกคือ ปล่อยออกไป ปล่อยไปเที่ยวสักที
อ่า
อันเนี้ย บอกงาน
อ่า
บอกผู้จัดการ
ครับ
ว่าปล่อยไปเที่ยว
อ่า
สองคือ เป็นคนในทริปบอกเฟยว่าปล่อยออกไปจากป่าสักที
เวลาไปเข้าป่ามันต้องไปนอนค้างไปอะไรไหม
เออ
ใช่พี่
หรือความลำบากแค่ไหน
มันก็แล้ว
กางเต็นท์เหรอ
แต่เทปครับ
อืม
แล้วแต่เทปแล้วแต่เทปต่อ
มีอันไหนเทปไหนที่คุณรู้สึกว่าโคตรลำบากเลยแต่โคตรมันเลย
ผมว่าทูเลจอวเลทริปที่สองอ่ะเหนื่อยที่สุด
จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดตากครับ
ตาก
ชื่อนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะฮะ
ใช่ จอวทูเลจอวเลใช่
มันเป็นอะไรอ่ะโทษที
มันก็เป็นป่าเป็นเขานี่แหละพี่มันคือชื่อดอย
เออ เออ
มันคือชื่อดอยนั่นแหละ
ทำไมถึงหนัก
มันเหมือนไฮกิ้งเหรอไหม
เออ
มันคือ hiking ครับมันคือ hiking ซึ่งมันก็คือสิ่งที่มันหนักคือมันชัน
อืม
อืม
มันชันมากพี่ปกติเนี่ยเราเจอชันแล้วก็ลาบแล้วก็ชันแล้วก็ลาบเนี่ย
อืม อืม
จะมันดันอย่างเงี้ยมันดันทั้งทางมันดันทั้งทาง
ไปเรื่อยๆไม่มีจุด
แล้วเวลาลงเราจะลงกับทางเดิมไหมหรือว่าเราขึ้นไปแล้วมันอ้อมลงอีกที
คือไปขึ้นทูเลครับต่อจอวาเล แล้วก็ลงคุยหลวง
อ๋อลง
อ๋อ
ลงอีกทางหนึ่ง
คนละที่กัน
โดยปกติเวลาเราเข้าป่าขึ้นไปเนี่ยเราจะลงกันทางเดิมไหมหรือว่าเราจะ
ไม่ลงอีกทางครับ
ล่องลงอีกทางหนึ่ง
จะลงอีกทางแต่บางทีก็ลงทางเดิมก็ได้แล้วแต่วิธีใช่แต่ว่าถ้าเราเดินวันแรกสมมติเราเดิน8โล
อ๋อแล้วแต่
อืม
แล้วเดินไปนอนคืนแรกแล้วข้ามไปอีกวันที่2อีก4โลถ้าพี่จะย้อนกลับทางเดิมมันก็เป็น10กว่า
อืม
แต่ว่าถ้าลงอีกทางมันเหลือ5อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่
อืม
แล้วก็ให้รถมารับ
า
แล้วการนอนของคุณการตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์ต่างๆอ่ะมันอยู่ในจุดที่เขาให้ตั้งไหมหรือว่า
ใช่ครับมันเป็นลานครับ
อ๋อเพื่อความปลอดภัยใช่ไหม
เพื่อความปลอดภัยมันก็เป็นลานกว้างๆใช่
อ๋อ
แล้วถ้าสมมุติอันนี้คุณเดินป่าใช่ไหมสมมุตินะคุณเดินป่าแล้วต้องหลงป่า
ครับ
อยากหลงป่ากับใคร
ไม่อยากหลงเลยได้ไหม
ในแก๊งคุณอะ
ในแก๊งเหรอ
สมมติต้องหลงอ่ะอยากหลงกับใครที่สุด
อยากหลงกับใครแล้วไม่อยากหลงกับใคร
ถ้าหลงแล้วผมรู้สึกว่ารอดผมหลงไอ เซหลังอ่ะ
เส้นหลักโอ้มีของกินแน่นอนเขาหาของกินให้เราได้แน่นอน
อ๋อเสร็จละ
โอเซหลังนี่ของจริงให้กินได้หมดทุกอย่าง
ทำไมฮะคุณได้ร่วมงานกับเซียนหลัง
เหรอ
ก็เซหลังก็ไปเดินด้วยกัน
อ๋อ
แล้วก็มันเป็นคนรู้เยอะจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าสิ่งที่มันพูดมันจะดูไม่จริง จริง
<laughs> มันพูดไปเรื่อย
เวลาที่มันพูดอ่ะมันดูโกหกไปหมดเลยพี่มันดูแกล้งแต่ว่ามันพูดจริง
เออ เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมีความรู้จริงๆแล้วอันเนี้ยอยู่กับมันอ่ะทำอาหารเป็นหาของป่าได้ตกปลาได้
อ่า อ่า
แล่เนื้อได้หมดรอดแน่